ไฟไหม้รถเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรบ้าง บางครั้งเวลาเอารถไปล้าง นะครับ บางคนเผลอเลยอายุอาจจะมากแล้ว นะเช็ดรถนะครับ บางทีก็ผ้ามันยังหมาดๆอยู่ ก็วางไว้ครับ วางไว้บริเวณห้องเครื่อง แล้วบางทีลืม นะฮะปิดฝากระโปรง ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่าไฟลุกก็มีเหมือนกัน นะฮะอันนี้เราก็เคยเจอมา หรือแม้แต่รถใหม่ๆเนี่ยนะไปซื้อมานะครับ รถใหม่ๆเนี่ย รถบางครั้ง catalytic เนี่ยจะอยู่ในแนวราบ ใต้ท้องรถ เพราะฉะนั้นเวลาจอดรถต้องระวังอย่าให้มีกระดาษหรือกองหญ้าอะไรต่างๆ ซึ่งจะทำให้มันทำให้ไฟลุกได้นะครับ นี่ก็เจอเหมือนกันเรื่อง catalytic converter นะฮะคุณผู้ชมเนี่ย ขับรถยนต์อยู่ ต้องรู้นะครับว่าไอ้ตัว catalytic